สวัสดีครับใน วิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับวิธีการใช้งานตัวปฏิทินแคมเปญนะครับผมแบบละเอียดนะครับผม ก็คือนะครับไอตัวปฏิทินแคมเปญเนี่ย ทาง Shopee ครับเขาจะ มาเหมือนกับว่ามันเป็นตัวช่วยที่จะให้คนที่ทำนายหน้าหรือว่า Affiliate นะครับ มาดูว่าสินค้าแบรนด์ไหนบ้างนะครับผมที่เขาเข้าร่วมแคมเปญในแต่ละ วันนะครับผมแล้วก็บางร้านหรือว่าบาง seller หรือว่าบางแบรนด์เนี่ยครับเขาจะเพิ่มค่าคอมมิชชั่นที่เป็นค่าคอมมิชชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับณช่วงเวลานั้นๆนะโอเค อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จะหาสินค้าอะไรไปโปรโมท ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมให้ save ลิงก์นี้ไว้นะครับ เนี่ยครับ พอกดเข้ามานะครับมันจะมาตรงหน้านี้นะครับผม ลิงก์ที่ถูกต้องเนี่ยครับเขาจะ ลงท้ายด้วยเขาจะขึ้นต้นด้วย AMS Brand and Product for Partners นะครับผมเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับผมวิธีการดูนะ ต้องเป็นลิงก์นี้เท่านั้นนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ล็อกอินบัญชี Shopee ไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้เลื่อนลงมาตรงด้านล่างนะครับ เขาก็จะมีมาแบ่งหมวดหมู่ให้เราไว้ก็คือมีแฟชั่นมีไลฟ์สไตล์นะครับมี FMCG มีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม แบบนี้โอเคนะ ทีนี้ให้เรามากดตรงลูกศรตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้ไปกดตรงปฏิทินแคมเปญนะครับ โอเคเขาก็จะบอก อันนี้มันเป็นอันเก่านะครับเพราะเขาบอกว่ามันเป็น 2.15 ก็หมายถึงเป็นแคมเปญที่เขาเพิ่มค่าคอมพิเศษให้นะครับผมในวันที่ ในวันช่วงกลางเดือนนะครับผมคือ15 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผม อันนี้เขาก็บอกว่าให้เรากดคลิกชื่อแบรนด์เพื่อไปยังร้านค้าเพื่อไปดูเพื่อเข้าไป ที่ร้านค้าเขาได้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้คือจะเป็นอันเก่าเหมือนกันนะครับ ของอันนี้จะเป็น25 กุมภาที่ผ่านมานะครับเขาก็จะมาบอกว่าแบรนด์ดังไหนบ้างที่เพิ่มค่าคอมให้เป็นค่าคอมพิเศษนะครับผม ส่วนนะครับผมอันนี้นะ เพื่อนๆรีบไปทำเลยจะเลือกชื่อแบรนด์ไหนก็ได้นะครับที่เขาให้ค่าคอมเยอะๆนะครับอันนี้เขาทำมาให้นะครับ จะเป็นของวันที่3เดือน3นะครับก็คือแคมเปญจะเริ่มวันนี้ครับหลังเที่ยงคืนครับวันนี้ที่อัดคลิปนะครับเป็นวันที่2นะครับ2มีนานะครับผม ก็พอหลังจาก2มีนาเนี่ยเขาก็จะเริ่มลดราคาและช่วงนี้ก็คือคนจะมากดคลิกซื้อแล้วก็ เหมือนกับจะแอดสินค้าไปในตะกร้าแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆรีบทำอ่ะหลังจากที่ดูคลิปนี้จบอ่ะมันก็ยังทันนะครับผม เนี่ยครับถ้า ย้ำเลยนะครับถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาไม่รู้จะเลือก สินค้าไหนไปโปรโมทนะครับก็ให้เลือกเป็นตัวร้านค้าหรือแบรนด์ไปโปรโมทเลยนะครับผม ทีนี้เขาก็จะมาบอกเราอีกว่าโอเคส่วนอันเนี้ยคือจะเป็นปฏิทินแคมเปญในแต่ละวันแล้วว่าแบรนด์ไหนบ้างนะครับที่เขาเหมือนกับแนะนำหรือว่า recommend ให้เราไปทำนะครับโดยที่เขาจะแบ่งเป็นช่วงเวลาเลยอย่างวันที่อย่างเมื่อวานนะครับก็เป็นแบรนด์ The Ordinary นะครับน่าจะเป็นแบรนด์สกินแคร์นะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคก็เป็นร้านมอนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ทีนึงนะ วิธีดูว่าเขาโปรโมทกันอย่างไรนะครับผมง่ายที่สุดเลยนะครับผม ก็ให้เข้าไปที่ Facebook Ads Library นะครับที่ผมเคยสอนไปนะครับผม ก็คือกดลิงก์นี้เนาะ Search the Meta Ad Library นะครับผม ลิงก์ก็จะประมาณนี้นะครับจะเข้ามาที่หน้านี้เนาะเสร็จแล้วให้มาเลือกตรงหมวดหมู่โฆษณากดเลือกตรงโฆษณาทั้งหมดนะครับลิงก์นี้เราก็สามารถเข้าดูได้จากมือถือได้เหมือนกันนะครับผมทีนี้เมื่อกี้ผมไป Copy ชื่อแบรนด์มาเนาะ ก็ผมก็ Copy มาแค่นี้นะครับ The Ordinary เสร็จแล้วนะครับให้มาเลือกตรงนี้นะครับผม ที่พอเราเอา keyword หรือคำค้นหามาวางนะครับผม มันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนกับฟันหนูนะครับผมแล้วก็ จะข้างล่างเขาก็จะเขียนว่าค้นหาคำที่ตรงตามนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดนะครับผม ระบบก็คือจะดึงนะครับ คำค้นหานะครับหรือ keyword หรือ เพจนะครับหรือ แคปชั่นต่างๆที่มีคำว่า The Ordinary มานะครับ บางทีมันก็อาจจะยังไม่เป๊ะมากเพราะว่าอันนี้เหมือนกับว่าระบบมันก็ดึงมา เพจต่างประเทศด้วยนะครับผม โอเค นี่นะครับ เพจนี้นะครับโปรดีสินค้าแนะนำนะครับผมเขาก็โปรโมทแบรนด์ The Ordinary นะครับผม อันนี้เขาใช้แคปชั่นดีมากๆเลยนะครับเขาเขียนว่า The Ordinary เปิดตัวครั้งแรกในไทย จัดโปร 3.3 ลดหนักต้นปีแจกโค้ดลด2ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยเขาก็โปรโมตตัว ร้านค้าเลยเขาไม่ได้โปรโมทแบรนด์สินค้านะครับผมมันมีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับเวลาเขาโปรโมตตัว ร้านค้าเนี่ยคนที่คลิกลิงก์ของ ร้านค้าหรือว่าลิงก์ช็อปนะครับหรือว่าลิงก์หน้าหลัก เข้าไปเนี่ยครับแล้วไปกดซื้อสินค้า ไหนๆ ตัวไหนก็ได้ครับ ถ้าสินค้า ใน ร้าน The Ordinary นะครับเขาตั้งค่าเป็น Extra Com ทุกรายการนะครับ คนที่โปรโมทก็คือจะได้ Extra Com ไปด้วยนะครับอันนี้มันเป็นเฉพาะตัวแชร์ลิงก์กับแปะลิงก์เนาะ ครับก็ลองไปดูครับวิธีการเขียนของเขานะครับ แต่ภาพเนี่ยเราต้องมาทำเองนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเราจะเอาไปทำโฆษณานะครับผม อันนี้นะครับเขาโปรโมตตามแคมเปญของทาง Shopee เลยนะครับผม เห็นไหม เขาน่าจะทำโฆษณามาตั้งแต่ วันศุกร์หรือเปล่าไม่แน่ใจขออนุญาตโอเค อ๋อ เขาทำโฆษณามาตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับคือเขาทำโฆษณาก่อนวันแคมเปญ1วันนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าให้เราไปทำโฆษณาหรือว่าทำโพสต์หรือว่าลงคอนเทนต์ก่อนที่จะถึงเวลาที่แบรนด์เขาจัดโปร1วันนะครับผม ก็จะมาดูแบบนี้ อันนี้เป็นเพจ ของบริษัทเองนะครับผม แต่เขาก็ไม่ได้ลิงก์ไปที่ Shopee เนาะเขาก็ขายของเขาเองด้วยนะครับผม นะครับประมาณนี้โอเคอย่างเพจเนี้ยเขาก็น่าจะเป็นคนที่ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับแล้วก็มีคนตามเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคมีเป็นเพจที่มีการกดไลค์500,000 กว่าก็น่าจะมีคนตามน่าจะหลายแสนคนอยู่เขาก็มาโปรโมตตัว The Ordinary นะครับผม แต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้ลิงก์ไปที่ไหนนะครับแต่ก็น่าจะกดไปแล้วไปที่ลิงก์ Shopee เนาะ นี่ครับวิธีการดู ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกอันนึงโอเคแล้วอย่างสมมติถ้าวันนี้เป็นวันที่2นะครับเราก็อาจจะโปรโมตตัวนี้ก็ยังทันนะครับผมแล้วก็ไปโปรโมทแบรนด์ที่เขาแนะนำมาเนี่ยครับ ไล่มาเลยนะครับผม นะครับผมอันนี้นะ เสร็จแล้วก็ ถ้าจะทำล่วงหน้าของวันนี้คือสามารถไปทำได้เลยนะครับผมแนะนำก็คือเป็นแบรนด์นี้ เป็นแบรนด์ที่ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกีฬานะครับแบรนด์นี้ก็ดังเหมือนกันนะครับผม อันนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนป้ายเนาะ ขายเสื้อจุฬาธรรมศาสตร์ โอเคขายดีด้วย นะครับ เนี่ยครับก็มาเลือกสินค้าไปโปรโมทหรือว่าจะโปรโมทเป็นในส่วนของ ร้านค้าก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาชื่อร้านไป search นะครับผม ใน Facebook Ads Library นะครับผมก็คือลบอันเก่าทิ้งนะครับ จะดูว่ามีใครโปรโมทสินค้าตัวนี้แล้วบ้างนะครับก็กดตรงนี้ โอเค อย่างเพจนี้นะครับชอบใจ รีวิวนะครับเขาก็เริ่มเหมือนกับเปิดโฆษณามานะครับ มาเมื่อวันที่1นะครับคือเขาเปิดก่อนถูกไหม เขาก็บอกว่าเปิดโฆษณามาแล้วประมาณ5ชั่วโมงนะครับ มีการทำโฆษณา12รายการนะครับผม เหมือนกับเขาเน้น Ads ของตัวนี้มากนะครับของแบรนด์นี้เนาะ เพราะว่าก็เนี่ยครับตามนี้ เขาก็มาดูแบบนี้แหละอย่างที่ผมบอกอะถ้าเรารู้จักใช้ตัวปฏิทินแคมเปญแล้วก็มาวางแผนในการทำคอนเทนต์หรือโพสต์หรือเพจหรือกลุ่มอะไรก็ตามแบบนี้เราก็จะได้ประโยชน์จากในส่วนนี้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นแบรนด์เขาโปรโมทเองนะครับ Valix ก็มาดูคอนเทนต์ที่เขาเขียนก็ได้แล้วก็เหมือนกับเอาคอนเทนต์ไปปรับแต่งนะครับผมโดยใช้ AI อย่างที่ผมเคยสอนไปนะครับผม แบรนด์เขาก็ยิงโฆษณาเยอะมาก แบรนด์นี้ก็ยิง สังเกตดูครับพวกเพจใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมาเน้นโปรโมทแค่สินค้าตามในช่วงแคมเปญเท่านั้น เขาจะไม่โปรโมทสินค้าแบบสเปซสปะครับ คือสินค้ามันเยอะมาก แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะ พอสินค้ามันเยอะมากอ่ะแล้ว เหมือนกับว่าเราก็จะโฟกัสไม่ถูกแล้วเราก็จะไปเสียเวลาในการเลือกเยอะนะครับผมแต่ถ้าเรามาใช้วิธีการเลือกแบบนี้เราจะไม่ค่อยเสียเวลาแล้วเราก็จะใช้เวลาในการทำงานอ่ะค่อนข้างน้อยนะครับผม นี่ครับ นี่เขาโปรโมทเสื้อเชียร์จุฬานะครับผม ประมาณนี้ นะครับผม ก็โอเคนะครับไปดูที่โพสต์นี้นะครับอันนี้ผมลงมาให้แล้วนะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้ โฟกัสนะครับเฉพาะ ร้านค้าที่เขาให้ค่าคอมมิชชั่นเยอะ ในช่วงแคมเปญในแต่ละเดือนแล้วก็มาไล่ดูนะครับแบรนด์ที่เขา มีเหมือนกับมีการวางแผนว่าจะโปรโมทแล้วก็มีโค้ดส่วนลดนะครับในช่วง เดือนนั้นๆนะครับอันนี้เขาลงไว้ให้แค่ถึงวันที่15นะครับ เดี๋ยวพอน่าจะประมาณวันที่ 13-14 เขาก็จะมาอัปเดตในส่วนของวันที่16ถึง31มีนาเพิ่มเติมให้นะครับผม นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ